สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเบาะมอเตอร์ไซค์ ของ Yamaha nouvo mx นะครับ ซึ่งผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบกับเบาะเดิมนะครับที่ ใช้ประจำอยู่นะครับ เราเทียบกันนะครับ ตัวของใหม่นะครับ หนังเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบ สากๆนะครับ ส่วนของเดิมนี้จะเป็นเงาๆนะครับ แล้วหนังก็จะนุ่มกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ ของเบาะเดิมนะครับ ตรงนี้จะมี มี slope ที่มากกว่านะครับ ส่วนตัวนี้จะตัดตัดเลยนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเตี้ยกว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ความแบนนะครับ มันก็จะ แบนกว่านะครับ เบาะเดิมนี้ จะค่อนข้างมนมนอวบๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ พลาสติก อะไรเนี่ยก็หน้าตาเหมือนกับของเดิมทุกประการเลยนะฮะ ครับ ก็คือมีน็อตสองอันเอาไว้ยึดนะครับ ตัวนี้คือเอาไว้ยึดกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ของเดิมนะครับ ของเดิมเอามาใส่นะครับ เขาไม่มีมาให้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวล็อกเบาะนะฮะ ก็ของเก่านี่โอ้โหสิบกว่าปีแล้วนะครับ มันก็หมดสภาพไป นะครับตัดสภาพเลยนะครับ แต่โดยรวมจริงๆผมชอบของเดิมมากกว่านะครับ เพราะหนังมันนุ่มกว่า นะครับ อาจจะเก็บเบาะนี้ไว้ก่อน แล้วก็เอาไปหุ้มหรืออย่างไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ หรือเอาไปให้ใครอยากได้เนี่ยลอง คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองไปใส่ดู นะครับ เดี๋ยวเราดูข้างๆก่อนนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ มันก็จะ ด้านบนก็จะแบนเนาะ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมนๆนะครับ มนๆนะฮะ การเย็บก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีการเย็บ หนึ่ง นี่มีจุดตรงนี้ด้วย มีตะเข็บตรงนี้ด้วย มีตะเข็บตรงกลาง นะครับ แล้วก็มีตะเข็บตรงนี้ ก็คือมีสามส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มีสี่ ส่วนตัวนี้ มีสองส่วนนะครับ ก็คือ ด้านอันนี้กับทั้งผืนคือเป็นอันนี้เลย นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ถ้าเปรียบเทียบก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ